It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ C2 นะคะ ก็ อยู่กับหน้าเกม Caishen Wins หรืออาแปะนะคะ ก็ห่างหายจากช่องนี้แล้วก็ หายจากเกมหลายวันแล้วเนาะแบบไม่ได้ปั่นเลยทุกคนโหไม่ค่อยว่างจริงๆ ตอนนี้ก็คือกลับมาในช่วง bonus time เลยนะคะ ก็คือรอบเที่ยงเราเลยทุกคนโอ้โหรอบนี้คือทันเล่นเร็วอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะปังปุริเยหรือเปล่านะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ มาค่ะทุกคนก็ทุน 1,090 เลยนะคะ ก็ขออนุญาตไปที่เบส20 ก่อนแล้วกันนะคะ ซื้อทีเดียวเลยทุกคน เอาจริงก็คือ ไม่แนะนำให้แบบให้ทำตามเลยทุกคน ถ้าเราพาทุนมาแบบนี้ก็คือให้แบ่งแยกดีกว่านะคะ แบบทุนเริ่มที่เบสต่ำเลยทุกคน แต่ว่านี่คือแบบมั่นหน้าอีกแล้วนะคะ แบบโอ้โหต้องเบส20เท่านั้นแหละ แล้วก็หลุมดำหรือไม่หลุมดำก็อีกเรื่องนะคะ ก็โอเคทุกคนเราก็ขอ เอา เสียวมากเลยเอาจริงไหม เพราะว่าทุน 1,000 อ่ะทุกคนแล้วก็ เบ็ด20เลย เอาล่ะจ้ะเป็นยังไงก็เป็นกันนะจ๊ะ โอ้ยเสียวมากหยุด ขออภัยในเสียง Messenger นะทุกคนหรือเสียงข้อความอะไรก็ตามเพราะว่า โอ้โหแล้วพอเวลาจะอัดเกมจะเล่นเกมแล้วมีคนทักมาตลอดเลยทุกคนแต่พอว่างๆก็คือแชทเงียบมากหรือข้อความก็คือเงียบเลยอะ แต่พอเวลาอัดเท่านั้นเลยโอ้โหแล้วมันมากันเก่งมาก แต่ก็ไม่ตอบจ้ะคือเรามุ่งจะเล่นก็คือจะเล่นนะคะอย่าใครยุ่ง แต่ก็คือ รัวๆเลยตอนนี้แชทคือแบบไม่อยากตอบก่อนนะทุกคน อันนี้แชทข้อความก่อนนะเดี๋ยวเราตอบหลังจากเราเล่นเสร็จนะทุกคนเรากะจะเล่นแป๊บเดียวพอ ใช่เราจะเล่นแป๊บเดียวก็พอนะทุกคนไป16 16ก็แล้วกัน แล้วก็กำไรได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องเลยจ้ะ เนี่ยทุกคนโอ้โห แห้วอะ แห้วอีกแล้ว อันนี้คือเราเล่นโบนัสทำรอบเย็นรอบต่อไปเลยทุกคนเล่นเราไม่ รอบที่แล้วคือตอนบ่ายก็คือโอเคอยู่แต่รอบนี้คืออย่าบอกว่าได้กินเกลือนะเอ้ยจ่ายหน่อย576เพิ่งมาจ่ายนะจ๊ะ เอา โอ้โหนิ่งมาก เต็มแผงไปสิจ้า 1,536 โอเคทุกคน ใช้ได้เลยอ่ะ เต็มแผงเลยอ่ะ แต่ช่วงนี้คือปั่นมารู้สึกว่าอาแปะไม่ค่อยจะง่วงเลยเนาะแบบไม่มีอาแปะนอนเลยทุกคน โอ้โห ไอ้ Messenger ก็ติแป๊บนึงสิ เดี๋ยวตอบ ตอบแน่ แต่ว่าขอแป๊บนะ อารมณ์มันยังค้างกับเกมอยู่อะทุกคน เอาไงดี โอ้โห คือมันไม่ยอมจ่ายมาเลย มันจ่ายแค่รอบแรกนะทุกคน แล้วกำไรคือได้เท่าแค่นี้เอง เอาไงดีล่ะ รอบสุดท้ายก็หมดไปแล้วจ้ะ ได้มาแค่ 2,000 นะคะ ก็ เอาไงดีทุกคน หรือว่าเอาสักอีกนิดเบส10ดีไหม สักนิดละกันเนาะ เป็นไงเป็นกัน รอบนี้คือแบบ ได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน รอบสุดท้ายทุกคน ถ้าตกหลุมดำก็จอบอจบเลย เพราะว่าเราเก็บ2,000นี้ไว้ต่อยอดรอบต่อไปดีกว่าทุกคน เนาะ เนาะทุกคน โอ้โห เสียวมาก ได้อยู่ไหม ได้อยู่ โอ้ย สวยงะ เอาไง ใจหนึ่งก็ไม่อยากไปหมุนแล้วทุกคน ใจหนึ่งก็แบบ อีกนิดละกัน แต่ว่าถ้าหมดรอบนี้คือเราไม่ไปแล้วนะทุกคน ถ้าตกหลุมดำจริงๆ แต่ถ้าไม่ตกก็คือฟุกจริงๆอ่ะ ไม่น่าพูดเลยจ้า เอาจริงไหมไม่น่าพูดเลยอ่ะ แล้วมันสมพรปากจริงๆด้วยอ่ะ ก็พักดีกว่านะคะทุกคน จ้า ตามนั้นเลย ได้มาเท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วอ่ะ ยังดีกว่ามันเสียหมดนะทุกคน ก็โอเคนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ